เอาละครับมาเล่ทันข่าวชาวใต้นะครับนะข่าวแรกไปเล่กันที่รองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นะครับเน้นย้ำแนวทางปฏิบัติของสื่อมวลชนในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารช่วงการเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยความเป็นกลางเสมอภาคเท่าเทียมกันทุกพรรคเพื่อแม่คัดต่อกฎหมายนะครับแน่นอนครับของเรานี่เรานำเสนอทุกพรรคนะเคยลงมาในพื้นที่กับน้องยอม
ค่ะ
นางพิทยาเมืองเน่านะครับรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์พร้อมด้วยคณะนะครับลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมติดตามงานในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตจังหวัดพังงากระบี่และสุราษฎร์ธานีระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมาเน้นย้ำนะครับสื่อในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์ต้องนำเสนอเผยแพร่ข่าวในช่วงการเลือกตั้งเนี่ยโดยความเป็นกลางเสมอภาคเท่าเทียมกันทุกพรรคยึดหลักความเป็นธรรมเท่าเทียมเน้นรณรงค์ให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิตามหน้าที่ของตัวเองครับ
ค่ะโดยทีแรกค่ะเดินทางไปตรวจเยี่ยมแล้วก็รับฟังผลการปฏิบัติงานของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ตค่ะมีนางพัชราพรชุมสุขค่ะผู้อำนวยการสถานีพร้อมด้วยข้าราชการแล้วก็บุคลากรให้การต้อนรับแล้วก็เสร็จจากตรงนี้ค่ะก็เดินทางไปต่อที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ตโดยมีนายทชนพรหมส้มสุขค่ะผู้อำนวยการสถานีพร้อมพร้อมด้วยข้าราชการแล้วก็บุคลากรให้การต้อนรับพร้อมทางได้นำเสนอแผนดำเนินงานประชาสัมพันธ์ในการผลิตข่าวแล้วก็รายการโทรทัศน์ในช่วงเลือกตั้งหกหกค่ะแล้วก็พูดถึงแนวทางอัตรากำลังสำหรับผู้ที่มีความเชี่ยวชาญด้านภาษาอังกฤษของสททภูเก็ตกันเพื่อจะผลิตสื่อของกรมประชาสัมพันธ์ให้ถึงกลุ่มเป้าหมายชาวต่างชาติด้วยค่ะเพราะว่าจังหวัดภูเก็ตเนี่ยก็ถือว่าเป็นประตูในการเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาตินอกจากนี้ค่ะก็ยังได้เดินทางไปที่สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดภูเก็ตซึ่งนายโซ่พลเคียมการค่ะประชาสัมพันธ์จังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยข้าราชการและบุคลากรก็ให้การต้อนรับค่ะ
ครับท่านรองอธิบดีแกก็ย้ำนะครับว่าการทำงานในช่วงวิกฤตของสื่อกรมประชาสัมพันธ์นะครับน่ามีบทบาทสำคัญมากเกี่ยวกับการเลือกตั้งเหตุไขว่ไม้น้ำท่วมเรือล่มเป็นต้นโดยเฉพาะการนำเสนอเผยแพร่ช่วงการเลือกตั้งหกหกนี้นะครับของสื่อในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์ต้องมีความเข้าใจถูกต้องในการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะสื่อมวลชนและก็เป็นข้าราชการของบุคลากรของกรมประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับนะ
ค่ะ
ก็เราก็ยึดหลักกันปฏิบัติตามที่ท่านบอกนะครับที่สำคัญในการนำเสนอข่าวในช่วงการเลือกตั้งต้องทำด้วยความเป็นกลางเสมอภาคเท่าเทียมกันทุกพรรคโดยยึดหลักความเป็นธรรมเท่าเทียมเพื่อไม่ขัดต่อข้อกฎหมายอีกทางเน้นรณรงค์นะครับประชาชนออกมาใช้สิทธิตามสิทธิหน้าที่ของตนเองให้ความรู้เรื่องการเลือกตั้งและก็ยึดหลักข้อมูลจากกกตเป็นหลักพันพฤกษ์ตามกับจังหวัดภูเก็ตเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญของประเทศนะครับเหนือห้าทางข่าวทางรายการที่ต้องผลิตให้ครอบคลุมการออกอากาศทางออนแอร์ออนไลน์เพื่อประชาชนเกิดความเข้าใจมากที่สุดเราไปฟังเสียงท่านรองกันเลยครับ
ค่ะ
สื่อของกรมเนี่ยนะคะก็เน้นย้ำกันตลอดว่าหนึ่งทุกคนจะต้องนำเสนอข่าวด้วยความเป็นกลางมีความเท่าเทียมนะคะและที่สำคัญเนี่ยเราจะเน้นการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยออกมาใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งให้มากที่สุดนะคะนะคะและที่สำคัญเนี่ยก็ต้องนำเสนอให้ความรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสิ่งที่ทำได้แล้วก็ทำไม่ได้ในวันเลือกตั้งด้วยนะคะอันนี้ต้องสร้างความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ค่ะ
ทั้งนี้นะคะท่านรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ท่านก็ได้กล่าวชื่นชมการทำงานของสททภูเก็ตค่ะว่าท่านได้มีโอกาสมาเยือนสททภูเก็ตข้อชื่นชมการทำงานที่เยี่ยมยอดมีคุณภาพนะคะมีรายการและก็ข่าวที่เป็นที่เชื่อถือมีคุณภาพข้อให้ทุกคนรักษาความดีงามตั้งใจในการทำงานเพื่อประโยชน์ของกรมประชาสัมพันธ์สืบไปและข้อส่งความปรารถนาดีมายังพี่ๆน้องๆสททภูเก็ตทุกๆคนนะคะ
อืม
อันนี้ท่านก็มาเยี่ยมเยียนนะคะเป็นขวัญแล้วก็กำลังใจนะให้ผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ค่ะ
อ่ะ เพราะว่าที่ภารกิจของการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ
อืม อืม